โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผมนะฮะ ผม Slam Underz ที่จะกลับมาเล่น Elder Scrolls Skyrim กันต่อนะฮะสำหรับตอนนี้ผมคงจะต้องพักเรื่องการหา Artifact ไว้ก่อนฮะ มาเรามาทำ side quest กันต่อดีกว่า ตอนนี้เราจะเป็น quest ของ Dark Brotherhood แล้วนะฮะ เราจะไปอยู่ในกิลด์นักฆ่ากันนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 การจะ เข้าไปเนี่ยมันต้องไม่มีใครเห็น
That Aventus Artier.
โอเค โดย quest เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องไปหาเด็กคนหนึ่งที่มันชื่อว่าอเลติโนอะไรเนี่ยฮะ ก่อนโดยที่จริงแล้วถ้าเราเข้ามาที่นี่แล้วมันก็จะมีคนพูดถึงไอเด็กคนนี้แล้วเราจะได้
So very tired.
quest มาแบบ auto เลยฮะ แต่ผมว่าที่จริงแอบเข้า มาเลยก็ได้เหมือนกันนะ
Sweet mother,
ไม่จำเป็นต้องรอรับ
send your child unto me, for the sins of the unworthy must be baptized in blood and beer.
ให้ quest มันขึ้น โดยไอเด็กนี่มันกำลังทำ พิธีกรรมเรียกพวก Dark Brotherhood มาอยู่ฮะ
So,
นี่ไง
finally, my prayers have been answered.
เออมึงเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็ถามไป
It worked!
มันได้ผลแล้ว
I knew you'd come. I just knew it!
ผมรู้ว่าคุณจะมา ฉันรู้โอ้ยผม รู้มาตลอดเลย
Did the Black Sacrament over and over with the body and the
ผมทำ Black Sacrament เนี่ย ฮะ
things, and then you came, an assassin from the Dark Brotherhood.
นี่แหละ นักฆ่าจาก Dark Brotherhood เราก็จะมีให้เลือก 3 หัวข้อคือเงียบไว้ก่อน แล้วก็ตามน้ำคือตอบว่าใช่เออกูใช่เนี่ยแหละอะโอเค กูตอบว่าใช่ก็ได้อะ
It took so long, so very long, but now that you're here, you can accept my contract.
มันบอกว่า มันทำงี้มานานมาก แล้ว แต่ตอนนี้ยังไงคุณก็มาแล้วนะ โอเค สัญญาอะไรล่ะ
My mother,
แม่ของผมนะเธอตายแล้วอ่ะณตอน
she died.
นี้ผมก็อยู่คนเดียว
I'm all alone now. So they sent me to that terrible orphanage in Riften, Honor Hall. The headmistress is an evil, cruel woman.
ก็คือมัน จะบอกว่ามันมีผู้ หญิงใจร้ายที่แบบ
They call her Grelod the Kind, but she's not kind.
รับเลี้ยงเด็ก กำพร้าอยู่ที่ ริฟเทนนะฮะ
She's terrible to all of us.
เห็นไหมมันบอกว่ามันแบบ มัน
So I ran away
แบบว่าใจร้าย
and came home and performed the Black Sacrament.
แบบอยากให้เราไป ฆ่าให้หน่อยนะฮะ
Now you're here, and you could kill Grelod the Kind.
โดยตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากละ
Please hurry.
ก็ไป ฆ่าตามที่มัน
To be honest,
สั่งอะตามน้ำ
I'm kind of lonely here.
ไปเราเหมือนกับว่าโดนเรียกมาเป็น assassin นะ
Much as I hated getting sent to Honor
โดยคุณจะฆ่าแบบไหนก็ได้ฮะ จะฆ่าแบบโจ่งแจ้งหรือว่าจะฆ่าแบบ assassin ตามที่เราจะได้เข้าไปก็คือที่จริงเราก็แค่แบบว่าตามน้ำนะฮะแต่ว่าพวก ตัวจริงมันจะสนใจเราไงมันจะแบบ มึงทำให้กูละกูขอชวนมึงเข้ากลุ่มเลยอย่างนั้นนะซึ่งหลังจากนั้นแหละปัญหาก็คือมันจะมีให้เลือก2ทางฮะ คือร่วมกลุ่ม กับทำลายกลุ่มทิ้งซะถ้าหากอยากจะจบเรื่องแบบนี้ไวๆก็ เลือกทำลายกลุ่ม Dark Brotherhood ฮะคุณจะได้สู้กับพวกเขาทั้งหมดทุกคนเลย โดยบุกฐาน Dark Brotherhood แล้วเราต้องกวาดให้มันสูญพันธุ์ไปจาก Skyrim นะฮะแล้วคุณก็จะได้เงินรางวัลตอบแทนค่อนข้างเยอะมากด้วยแต่คุณจะไม่ได้
I had another run-in with the
item artifact จากเนื้อเรื่องไงฮะแต่ผมก็ว่าเนื้อ
Careful, The Thieves Guild has Raven Blackbriar
ไอ artifact มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกฮะแต่ผมว่าถ้าหากจะให้ผมมาทำลายล้างมันก็ดูกระไรอยู่
One snap of
มันจะไม่เห็นเนื้อเรื่องฮะมันจะไม่เห็นความดราม่าของเนื้อเรื่อง Dark Brotherhood เพราะฉะนั้นแล้ว
Fine jewelry here.
ผมก็คงจะต้องเลือกเข้ากลุ่มนะฮะ โอเค อีกอย่างหนึ่ง quest ฆ่าคนเนี่ยเงินเติบนะฮะ เงินเติบกว่ากิลโจรเยอะเลยอยากหาเงินต้อง quest จากกิล Dark Brotherhood นี่แหละฮะโอเค ฮัลโหล นักฆ่ามาแล้วจ้า
Those who shirk their duties will
ที่จริง คุณจะสามารถฆ่า ได้เลยอะไม่จำเป็นต้องคุยนะฮะผมก็จะกะว่าจะไม่คุยอยู่แล้ว
extra beating. Do I make myself clear?
Yes, Grelod.
Yes, Grelod.
เรียบร้อย
Someone has killed Grelod!
เห็นไหมพวกเด็กก็จะดีใจอะ
Grelod is dead! Aventus did it!
ก็บอกไอเวนตัสทำได้แล้วพวกนี้ก็รู้ว่าไอ เด็กที่มันจ้างเรามา เป็นคนจ้างเรามาฮะ
He's dead at last! We're saved!
พวกนี้ก็เลยดีใจอะ
Yay!
แล้วกูก็ไปเลยอะหมดธุระของกูแล้วก็กลับไปหาเด็กคนนั้นฮะ ที่อยู่ที่เนี่ยฮะ เนี่ยวินเฮมเนี่ย โดยทุกๆครั้งถ้าหากมีคนจะว่าจ้างเราเราก็จะต้องได้ค่าตอบแทนนะ สนุกตรงนี้นี่แหละคือ quest ไม่มีขโมยของเหมือนกิลโจรนะฮะมีแต่ฆ่ากับฆ่าเท่านั้นให้สมชื่อกลุ่มนักฆ่า Dark Brotherhood นะเป็น assassin ต้องฆ่าสิ แต่ผมว่ามันก็แบบว่า ไม่ได้ฆ่ามั่ว ขอแค่มีเงินนะ ไม่ได้แบบว่าถ้าหากไม่มีใครจ้างก็แบบว่าจะฆ่าเล่นๆนะไม่มี ต้องมีคนจ้างเท่านั้นถึงจะฆ่าก็ยังดี โอเคเดี๋ยวมารายงาน ตึกตึกตึกตึงนี่ไงรู้แล้ว
Well, Grelod the Kind. Is she,
แกหลอดเดอะใครเธอตายแล้วใช่ไหม
you know?
ตายแล้วจ้า
Aha! I knew you could do it. I just knew it!
เฮ้ยผมรู้ว่าคุณทำได้ฮะ
I knew the Dark Brotherhood would save me!
Dark Brotherhood ช่วยผมไว้ แล้ว
Here, just like I promised.
อันนี้ตาม สัญญานะมัน
This should fetch you a nice price.
อาจจะไม่มากเท่าไหร่ก็จริง แต่ก็แทนคำขอบคุณของผม
Thank you. Thank you again.
แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค Innocent Loss ก็จะ complete นะ หลังจากนี้เราเหมือนว่าจะได้จดหมายนะฮะต้องรอให้ได้จดหมายก่อน ดูก่อนว่าผมจะได้จดหมายตอนไหน โอเคมาดูกัน มันจะต้องมีคนวิ่งส่งจดหมายมาให้ผมอะ ไหนล่ะ สักพักล่ะ ไม่จำเป็นเดี๋ยวผมว่าเอาตรงนี้ดีกว่าง่ายดี วาร์ปมาที่ไวรันเลยคนส่งจดหมายมันอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยผมพาทำเป็นทีละ step step เลยถ้าอยากเข้ากลุ่มนักฆ่า นะฮะหรืออยากทำลายก็ได้ถ้าคุณทำลายก็ไม่ได้ยากอะไรเลยก็แค่สู้พวกเขาทุกคนนะแล้วเรื่องก็จบเลยไม่มีอะไรมากกว่านั้น โอเค คนส่งจดหมาย ยังไม่มาฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองนอนดูก็คือมันจะมีจดหมายเป็นรูปมือส่งมาหาเราอะ เป็นรูปมือของ Dark Brotherhood นะฮะแล้วพอเรานอนเสร็จเราจะโดนลักพาตัวไปนะฮะแต่ผมลองนอนดูก่อนเลยแล้วกันเผื่อมันได้ผลนะ โอเค สักชั่วโมงอะ เฮ้ย นั่นแหละครับนี่แหละที่ผมรอ นี่เราจะโดนลักพาตัวมาฮะตอนที่เรานอนเสร็จแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีจดหมายก็ได้โอเคผมรู้แล้ว ฮัลโหล
Sleep well.
แอสทริกหลับสบายดีไหมจ้าเขาถามเฮ้ยนี่ที่นี่ที่ไหนแล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย
Does it matter?
แล้วมันจะสำคัญนักหรือไงอ่ะฮะ
You're warm, dry, and still very much alive. That's more than can be said for old Grelod.
นี่ไงมันพูดถึงไอ้เด็กคนนั้นละ อ้าวนี่รู้เรื่องด้วยเหรอ
Half of Skyrim knows.
โอ้ยครึ่ง ของสกายริมน่ะรู้เลยอะ
Old hag gets butchered in her own orphanage. Things like that tend to get around.
เดี๋ยวนะขอหันหน้าแป๊บ
I'll cut right to it. You murdered the old woman in the orphanage.
โอเคมันตัดเชือกเราแล้วนะ
You owe the Dark Brotherhood a kill. I've come to collect.
อ้าวหายไปไหนแล้ว วะอ๋ออยู่นั่น
One of these poor sods has a contract out on their life.
อ๋อ ก็คือเขาใช้เราฆ่าคนใด คนหนึ่งในนี้นะฮะ
Which one is it? Any idea? Make your choice. Make your kill. And you get to walk away.
โอเคได้ทีนี้เราก็จะสามารถคุยได้ว่าจะฆ่าหรือไม่ฆ่าใครอะ
I can hear you talking out there.
เห็นไหมไอ้นี่บอ กว่ามันได้ยินที่เราคุยกัน
Please let me go.
นะ
I've done nothing to you.
ปล่อยกูไปเหอะมันบอกเงี้ย มันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อันนี้ The Fearless มัน ก็ว่า Fearless ก็คือผู้ที่ไม่เคยกลัวหรือว่าผู้
This about that raid last week.
ที่แบบไม่รู้จักกลัว
I told Holgrim there was no honor in killing sleeping men,
นี่หว่าแล้วทีนี้มึงกลัวเนี่ยนะ โอเค
but he wouldn't listen.
อันนี้ไม่มีอะไรนะ
It wasn't my fault,
ไหนลองคุยหน่อยดิ
I swear.
Get these things off of me!
มันบอกให้เอาออกไปเลยอะ มันบอกให้เอาไอ้ผ้าคลุมหน้าเนี่ยออกไปให้หน่อยอะ โอเคเป็นเอกฉันท์แล้วทุก
Have time for this nonsense.
คนครับ ไม่ต้องห่วงฮะ
I've got a home to keep and children to feed.
ทุก
Now,
คนตายให้หมดเลยฮะอย่า
let me out of here!
ไม่มีใครรอด
Well, well, aren't we the overachiever?
<laughs>
Three possibilities, three victims.
โคตร เท่
Must have been one of them, right?
ฆ่าทั้งสามคนเลยเหรอเออแต่ยังไงมันก็มีคนคนหนึ่งแหละที่ใช่ยังไงก็ต้องโดนแหละวะ
So why take chances?
แล้วใครล่ะที่แบบว่า เป็นคนแบบว่าให้เราฆ่า
Oh, no, no, no. Don't you understand? Guilt, innocence, right, wrong,
มันบอกว่าไม่ต้องไปสนใจอะนี่ไม่เข้าใจอีกเหรอ
irrelevant. What matters is I ordered you to kill someone, and you obeyed.
ว่า เออถ้าหากเขาแค่ได้ถ้าหากได้สั่งให้ฆ่าก็ต้องฆ่าแล้วนี่กูไปได้ยัง
Of course.
ถามไปแน่นอนเขาบอกว่าไปได้แล้ว
And you've repaid your debt in full. Here's the key to the shack. But why stop here?
แต่ว่าจะ หยุดอยู่แค่นี้เหรอเขาถามอะ
I say we take our relationship to the next level.
เราน่าจะแบบมาสานความสัมพันธ์ให้มากกว่า นี้นะ
I would like to officially extend to you an invitation to join my family,
มาแบบเข้า ร่วมกับครอบครัวของเราไหม Dark Brotherhood เนี่ย
the Dark Brotherhood.
น่ะ เขาจะถามเรา อะ
In the southwest reaches of Skyrim,
เขาจะบอกที่อยู่ของพวกเขา ด้วยอะ
in the Pine Forest, you'll find the entrance to our sanctuary.
แต่ก่อนที่จะเข้า Sanctum มันจะมีรหัสอยู่นะเขาบอกเนี้ย
It's when questioned by the Black Door,
ถ้าหากจะเข้า ประตูมันจะถามให้ตอบว่า Silence my brother
answer with the correct passphrase, "Silence, my brother."
แล้ว ชีวิตใหม่ของนายก็จะเริ่มขึ้น
Then you're in.
เดี๋ยวฉันจะไปรอที่บ้านก็แล้วกัน
I'll see you at home.
แน่ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะสามารถเข้าไปที่ Dark Brotherhood ได้ฮะ นี่คือเข้าร่วมนะฮะ ถ้าหากเมื่อกี้คนที่คุณฆ่าคือแอสตริกที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ เรื่องมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ก็คือเราจะได้เป็นคนผู้กวาดล้างเลย กวาดล้าง Dark Brotherhood ให้สูญหายไปจาก map โอเค ศัตรูอยู่ใกล้ๆ ศัตรูอยู่ไหนล่ะ ศัตรูอยู่ใกล้ๆ ผมไม่รู้ว่าศัตรูผมอยู่ไหนไง โอเคได้ละ ดีนะผมเคยผ่านไปได้แถวนั้นอยู่อะก็เลยไม่ไกลเท่าไหร่อะ ต้องมาเป็นนักฆ่าอีกแล้ว แต่ว่า quest ก็สนุกดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นนักฆ่า assassin แล้วไม่สนุกนะ ได้แบบว่าได้สังหารตั้งแต่พวกรากหญ้าจนกระทั่งถึงพวกที่แบบเชื้อขุนนางเลยอะ ไอ้พวกสูงศักดิ์ทั้งหลายเนี่ย แต่ไอ้พวกนั้นน่ะฆ่ายากอะบอกไว้เลยอะกาดมันหนา แต่สนุกอะ บาง quest มันก็จะมีเงื่อนไขเป็นหลายๆแบบนะฮะ อย่างเช่น ห้ามให้คนอื่นรู้อย่างนั้นเป็นต้น ไม่งั้นเงินรางวัลจะลดลงประมาณนั้น นี่ไง ถึงละ มันจะถามเรา ว่าบทเพลงแห่งชีวิตคืออะไร Black Door นี่ไง Silent My Brother ขอต้อนรับกลับบ้านจ้า ประตูจะพูดอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องตอบคำถามประตูแล้วฮะ มันก็ให้เราเข้าตลอดเลย เรียบร้อย มีอะไรหลายๆอย่างให้สำรวจ โอเค นี่ไง
Ah,
เอาผ้าพันหน้าออกแล้วตัวจริงอะ
at last. I hope you found the place all right.
อันนี้ไงต่อล่ะ
Well, what happens now is you start your new life in the Dark Brotherhood.
ถ้าหากเราเริ่มชีวิตใหม่ใน Dark Brotherhood แล้ว ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
You're part of the family, after all.
ครอบครัวแล้วอ่ะ ก็แค่นั้นแหละ
This, as you can see, is our sanctuary.
อือฮึ
You won't find a safer place in all of Skyrim. So get comfortable.
พอฉะนั้นแล้วก็ ทำตัวตามสบายนะ โอเค แล้วก็ ทำขอเงียบไว้ก่อนแล้วกันไม่พูดอะไร
Mmm.
ใช่
Yes, the silence suits you.
เป็นคนเงียบๆนี่เหมาะกับเธอดีนะ
Gives you an air of mystery.
ทำให้เธอดูลึกลับดีนะ เนี่ยแหละ
Now,
เราจะทำตัวลึกลับหน่อยอะไหนๆก็อยู่กิลที่มันลึกลับแล้ว
down to business. I'm arranging a job for you.
เราก็ขอทำตัวให้มันลึกลับ มันกิวอะ
But in the meantime, go talk to Nazir.
โอเค
Soon the Night Mother will arrive,
เร็วๆ นี้ได้
and things around here are sure to get even more interesting.
Night Mother นี่จะ ปรากฏตัวฮะ
Ah, but one last thing.
อย่างสุดท้ายอะ
A welcome home present.
มันจะมีของรางวัลให้เราด้วยฮะเป็นเกาะอ๋อเป็นช่วงของ Dark Brotherhood นะ
The armor of the Dark Brotherhood. May it serve you well in all your
นี่แหละ เราจะได้ชุด
endeavors.
Dark Brotherhood มาใส่อะ ก็ยังเงียบไม่ต้องเงียบละไปเถอะ
Be sure and introduce yourself to your new family members.
นี่ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูกันแล้วกันนะ มันเป็นชุดเบาอ่ะ มันเป็นเกราะเบาฮะ แต่ดูดิฮะ ถุงมือเนี่ยทำให้การโจมตีของการเข้าหลังอะฮะ การติด critical ที่แบบว่าลอบสังหารเนี่ย damage คูณ2อะพูดง่ายๆก็คือ damage มีดของผมที่คูณ15จะกลายเป็นคูณ30แล้วมันใครมันจะไปรอดล่ะครับ บอกไว้เลย ธนูแรงขึ้น 20% อันนี้ทำให้แบบเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว อันนี้ก็ทำให้ต้านทานพิษได้ ก็แค่นั้นแหละ
All very
เกราะหนักของผมละดีละ
Part where he tries to buy you some
เราจะเจอพวกนี้มันคุยกันอยู่อะ
Okay,
เฮ้ย
wait.
ภาษามังกร
Here we go.
มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
Oh.
เออ ขอพลังเลยครับ
You see, like
อ๋อ Q Mark
have
Mark for Death เรียนเลยครับ ชื่อ skill เท่ขนาดนี้ต้องเรียนนะ ไหนล่ะ Drain Vitality Stamina Magicka Elemental Fury เฮ้ย นี่เต็มแล้วนี่หว่าทำให้ตีเร็วขึ้นนะ แต่ผมไม่สนหรอก Mark of Death Q เฮ้ย cooldown ไวดีนะผมว่าชอบชอบชอบ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 เออ นั่นแหละ ได้ละไหนลองพ่นดูดิ
Oh yes,
逃げないで。
sir. My mama and Papa left me all alone,
เหมือนลมธรรมดาแต่มีพลังนะฮะ
and I'm so very hungry.
ขอคุยหน่อยละกัน
So you're the newest member of our dwindling, dysfunctional little family.
อ๋อรู้สึกว่า นายจะเป็นแบบว่าสมาชิกใหม่ สินะ
I've heard quite a bit about you.
Oh, you mean in that manor house
ได้ยินเรื่องของนายมาเยอะเลยนั่นเนี่ย
during the thunderstorm?
กูก็เงียบต่อ แล้วกัน
I say, it happened just like you heard.
Ah, going for the mysterious and brooding thing, huh?
อ๋อ ช่างเป็นคนที่ลึกลับเหลือเกิน
That may work for your targets,
In the end, I relied
ตอนนี้มีงานให้ ทำนะ
but you'll find I'm not so easily impressed.
on a woman's natural weapons, beauty and seduction.
โอเค
The rest was a formality,
มีงานให้ทำก็เอางานให้กูสิครับโอเค
though a rather
Did she now?
wet, messy.
Well, as it turns out, there are a few lingering
โอเค เราก็มี แบบว่าพวกสัญญาที่ยังทำไม่เสร็จ
and more
เหมือนกันนะ
dribbling in from time to time. I'll assign them to you as they become available, to be completed at your leisure.
ฟังดูง่ายๆนะเนี่ยฮะ
It is.
ก็คงงั้นแหละ
These aren't particularly glamorous assassinations, I'll be honest.
มันก็ไม่ใช่ภารกิจที่ยากอะไรหรอกนะผมว่าอ่ะฮะ
Don't pay much either. But they'll keep you busy. Just do them as you're able.
อือฮึ
There's no real time limit. The targets aren't going anywhere.
Temple contract?
โอเค
Oh, let's hope they won't deny my involvement.
You can turn each one in as it's completed or wait and turn in the whole group when all the targets have been eliminated. Whichever works for you.
เอามาเลย เอา
Well then,
ไอ้พันธสัญญาแรกมาเลย
let's get started. I've got three available right now. Your targets are the beggar Narfi,
เราจะไปฆ่าไอ้คนที่ชื่อ
an ex-miller named Ennodius
ว่านาฟรีหรือเปล่าวะ
In the end, I relied on a
Papius, and
ไม่ใช่เว้ย
woman's natural weapons,
Betil,
มันชื่อว่า Endonimus Popios อะไร
a mine boss.
เนี่ยชื่ออ่านยากอีกแล้ว
When you've completed all those, we'll see if I might have some more.
formality, though a rather
โอเค ถ้าหากสำเร็จแล้วก็มารับภารกิจเพิ่มได้เลย คิวนาฟรี โอเค ง่ายมากฮะ
Happy hunting!
ถ้ารู้เป้าแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถทำให้สำเร็จได้แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงอะไอ้นาฟรีอยู่ไหนล่ะ นี่ อ้าว ตกลงมาชื่อเฮียอะไรกันแน่เนี่ยเออช่างเหอะไม่เป็นไร จะชื่อไหนผมก็ฆ่าได้ทั้งนั้นแหละขอแค่รู้เป้า ชี้เป้ามา ว่าแต่ตอนนี้เราจะฆ่ายังไงดีสายซาดิสอย่างเราเนี่ย นั่นอยู่ไหนบอกมาเลยครับ ฮะอยู่ดาวสตาร์ ถ้าหากมีคนจ้างให้ฆ่านี่มันต้องเป็นคนที่โดนหมั่นไส้อะไม่ใช่คนดีอะไรหรอกฮะเชื่อผมอะ โอเค นี่ละถึงเวลาสำแดงเดชแล้วนะฮะ ฆ่าแบบโจ่งแจ้งเนี่ยผมกลัว ค่าหัวมันเพิ่มอะ เดี๋ยวมันมี option ไหมถ้ามันมี option ก็ลองอ่านดูก่อนนะ I may use any mean at my disposal when I am done to report to and collect my reward ผมว่ามันจะต้อง ฆ่าอย่าให้รู้อะประมาณนั้นอะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าที่จริงถ้าผมจะเลือกลงมือผมจะลงมือตอนค่ำนะงัดบ้านเข้าไปฆ่าตอนที่มันนอนอยู่อันนั้นจะสะดวกสุดละ แต่ว่าผมว่าเพื่อความรวดเร็วของ part นี้อยู่ตรงไหนก็ฆ่าได้ทั้งนั้นแหละ อยู่ไหนจ๊ะ นั่นไงเป็นออกเป็นออกเป็นออกผู้หญิง
I'm really not in the mood.
<laughs> ให้บอกไปตรงๆเลยว่ามีบางคนอยากให้เธอตายอะ
State your business or take your leave.
ไม่มีอะไรไปเถอะ
Now, if you'll excuse me.
เออไปเถอะ คูณ15เรียบร้อยโรงเรียนจีนไม่มีใครเห็นนะ ง่ายมากกระจอกทิ้งศพไว้ด้วยอะ ไป มันง่ายเกินนะ quest นี้ง่ายมาก เป้าหมายเนี่ยงี่เง่ามากเลยอะ ผมก็ไม่น่าไปคุยด้วย <laughs> ที่จริงถ้าหากเราเลือกข้อ1ไม่ก็ข้อ2เมื่อกี้ไอ้เป้าหมายเราจะแตกตื่นนะแล้วมันจะวิ่งหนีเราอะ ผมก็เลยขี้เกียจคุยต่ออะจ้วงเลย แหม นี่เห็นเราเป็นใครเนี่ยให้ quest ง่ายเกินไปแล้วอยากได้ quest แบบดิบๆศัตรูเป็นผู้กล้าแข็ง หรือพวกที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์มีทหารกาดเยอะๆจะได้บุกโหดๆอะ
But the Night Mother is mother to all. It is her voice we follow, her will.
หลบก่อนหลบก่อน
Would you dare risk disobedience?
ไอ้พวก คนอื่นในครอบครัวเรามีแต่คนหน้าตาน่ารักมากเลยอะโดยเฉพาะไอ้กิ้งก่าตัวเมื่อกี้
Haven't you talked to Astrid? She's by the pool greeting the Night Mother and her little jester.
อือฮึ
She has a contract for you. Come see me afterward.
Quest
Haven't you talked to Astrid? She's by the pool greeting the Night Mother and her little jester.
ให้ไปคุยกับแอสทริกก่อนนะฮะ ยั
She has a contract for you.
งมารายงานไม่ได้อะ ต้องคุยกับแอสทริกก่อนโอเค
Come see me after.
ง่ายมาก ไอ้ที่มัน ถือ
Oh, what a kind and wise wizard you are.
ขวานอยู่เนี่ยเป็นผัวของแอสทริกนะฮะ เป็นว่าที่สวามี
Sure to earn our lady's favor.
และมันเป็นมนุษย์หมาป่าด้วยอย่าไป
You and the Night Mother are of course welcome here, Cicero,
จ๋องกับมันนะ ไอ้แอสทริกก็ลังยุ่งอยู่
and you will be afforded the respect deserving of your position as keeper.
โอเค เราก็รอก่อน จนกว่าจะพวกนี้จะคุยกันเสร็จนะ
Understood, husband?
เห็นไหมจะรู้ว่าพวกเขาเป็น
Oh, yes, yes, yes!
ผัวเมียกัน
Thank you, thank you, thank you!
ระวังนะไอ้ตัวนี้นี่วิปลาสและโหด มากเลยอะ
But make no mistake, I am the leader of this sanctuary. My word is law.
ฉันเป็นหัวหน้าของที่นี่
Are we clear on that point?
คำพูดของฉัน ก็เป็นกฎ
Oh, yes, mistress. Perfectly. You're the boss.
You're the boss เหมือนจะเข้าใจกันตรงกันแล้วโอ เคหันมาคุยกับเราสักทีอะ
Ah, there you are. Good. I was done speaking with that muttering fool anyway.
เรา
We've got some business to discuss.
มี ธุรกิจที่ต้องมาขบกันนะ
Isn't everyone else the same?
แล้ว มีอะไรให้ฉันทำล่ะมี
You can't talk.
I do indeed.
งานไหม
You're referring to that
แน่นอนว่ามี
You must go to the city of
blacksmith contract?
นายจะต้องไปที่มาขาดแล้ว
Markarth and speak with the apothecary's assistant.
ฮะนายไงมีคนจ้างเราอีกแล้ว
You'll probably find her in the Hag's
And then have the whole face
แล้วนายจะเจอ
Cure in the shop is open.
เธอที่ฮักคอ
The girl's been running her mouth.
แสดงว่าผู้ว่าจ้างครั้งนี้ เป็นผู้หญิงอะโอเค
Wants an ex-lover.
The blessing of the wolf my
Her name is Muiri.
เธอชื่อ ว่ามู
creator gave me a valuable
I need you to talk to her, set up the contract, and
อิลิก็ได้อะโอเค
I
carry it out.
never lose, and I
มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมจ๊ะ
Just do whatever the contact wishes.
ก็แค่ทำตามไอ้
Be professional,
คำสัญญามันแบบว่าตาม
represent us well,
ที่มันจ้างอะก็พอเพราะเราเป็นมือโปร
and get the job done.
กันนะ
Since it's your first contract, I'll let you keep whatever Muiri pays. She'll be generous, I'm sure. They always are.
เจ๋ง
Another member of the family.
โอเค งั้นเราไปต่อกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
Hello.
quest นี้น่าจะยากขึ้นอีกมาอีกนิดหน่อยฮะจำได้อยู่ เพราะว่าคนที่เราจะโดนใช้เอาไปฆ่าเนี่ยพวกมันค่อนข้างกล้าแข็ง ไม่น่าจะใช่เหยื่อง่ายๆแบบเมื่อกี้ อันนั้นมันพวกระดับชาวบ้านชาวช่องเฮ้ยเดี๋ยว เนาะใช่มาคราดนี่ผมไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วผมเคยโดนส่งเข้าตารางไปแล้วรอบนึง ไม่น่าจะมีทหารทำอะไรผมได้ละ แต่ถ้าก่อเรื่องอีกนี่ก็ไม่แน่นะฮะ ไม่เป็นไร เป็นเรื่องที่ง่ายมาก นั่นไงเจอตัวละ
You. I've seen you snooping around, asking questions.
อ้าวไอสัตว์มันบอกให้มันมาตอบมันไม่ตั้งคำถามอะไรกับผมเนี่ย
Back off. You don't want to know what happens to troublemakers here.
ไม่มีใครมาสั่งฉันนะว่าให้ต้องทำอะไรเอาไงดิ
We'll see. This is your last warning, outsider.
นี่คือคำเตือนครั้ง สุดท้ายแล้วนะ
We keep the peace here.
อ่าฮะแล้วไงอะ
Stay out of our business.
I've been looking for you.
อ้าวไอ้นี่ ไงไอ้คน
Got something I'm supposed to deliver.
ส่งจดหมายมาพอดีเลย
Your hands only.
มีอะไรมาส่งล่ะ
I've been looking. Let's see here. Ah, there's a new lady in charge of the orphanage in Riften. She asked me to hand out these notices to everyone I met.
แล้วไง
Looks like that's it. Got to go.
มันเกี่ยวอะไรกับลิฟเทนนะแต่ มันเป็นผู้หญิงมันบอกว่ามีผู้หญิงคนใหม่มารับหน้าที่อะไรไม่รู้ที่ลิฟเทนนะ แล้วก็ให้ส่งจดหมายมาให้ผม ค่อยว่ากันตอนนี้มีธุระกับผู้หญิงคนนี้
Why are you looking at me like that?
โอ เค Dark Brotherhood มาแล้ว
The Dark Brotherhood. Oh, my goodness, you're really here.
โอ้เยี่ยมมากคุณมาแล้วโอ เค
The Black Sacrament.
Black Sacrament มันได้ผลใช่ไหมเนี่ยใช่แล้ว
It actually worked.
บอกมาเลยต้องการอะไร
What I need is for Alain Dufont to die.
มันต้องการให้ไออา
I want him hunted down and murdered like the dog he is.
เลนดูฟอนต์น่ะ ตาย โอเค
What?
เอ้าเราฆ่ามันไปแล้วเห รอ
Alain is
แล้วผมไปฆ่ามันตอนไหนอ่ะ
I'm grateful. It's just this
เอ้า <laughs> เออเนาะผม ไปฆ่ามันตอนไหน
isn't at all how I imagined things would play out.
วะ
There was Alain, but I was considering more, and
แล้วอย่างนี้โอ้ยตายแล้วแสดงว่า
well,
ระหว่างที่ผมผจญ ภัยมาเรื่อยๆนี่ผมหลงไปฆ่ามันโดยที่ผมไม่
dead is dead, right?
รู้ตัวเลยฮะ
My thanks to you, assassin. Here's the gold I was going to pay for the job.
และแล้ว quest นี้ ก็จบไปแบบงงๆแล้วก็
You earned it, after all.
quest มันจบง่ายเกินไปละดันไปฆ่ามันก่อนที่ทันจะได้ว่าจ้างผมอีกอะ แหม แย่เลย ผมไปฆ่ามันตอนไหนวะ แต่มันก็นานแล้วนะฮะตั้งแต่ part แรกจนถึงตอนนี้ <laughs> ผมก็คงจะหลงไปฆ่ามันจริงๆแหละไม่ part ไหนก็ part หนึ่ง รายงานเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ
Ah, you're back.
โอเค
So, how went your first real contract? A bit more exciting than what Nazir's been offering, I'd wager?
ก็เราก็จะเงียบต่อไป
Very well. I respect your discretion.
<laughs> กูจะไม่คุยกับมึงกูจะ
Now,
เงียบต่อไป
I need your assistance with a matter of a more...
โอเค มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
It's Cicero.
ซีเซ โร่อะไอตัวไอที่มันคุยกันนะไอตัวตลกอะ
Ever since he arrived, his behavior's been, well, erratic would be an understatement. I do believe he is truly mad, but it's worse than that.
คือ แบบแอสทริกเนี่ยเหมือนจะกลัว
He's taken to locking himself in the Night Mother's chamber
เหมือน ว่าจะไม่ไว้วางใจไอตัวตลกเซซาโร่อะ
and talking. Who is he speaking with? What are they planning?
เพราะว่าเหมือนกับว่ามันคุยคนเดียวอะ
I fear treachery.
กลัวว่ามันคุยกับแบบว่าอะไรวะมันแบบว่าคุยกับพวกทหารจะมาฆ่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะ โอเค แล้วผมก็คงเงียบต่อ
You must understand. If Cicero is turning the others against me,
เห็นไหมมันเขาแอสทริกยังบอกว่าถ้าหากมันแบบมันไปเอาคนนอกมาทำร้ายพวกเราอ่ะ
against us, our family would not survive such division.
แล้วจะให้ฉันทำยังไง
Dear sister,
โอ้น้องสาว เอ้ย
I need you to steal into that chamber and eavesdrop on their meeting.
แบบว่าให้เราเนี่ยไปจับตาดูมันหน่อยประมาณนั้นนะฮะ
It'll be no use. Lie inside the Night Mother's coffin.
แบบเข้าไปอยู่ใน โลงศพของโลงศพอะฮะมันจะมีโลงศพอันนึงให้เราเข้าไปแอบดูอะ เราก็เงียบต่อไปแล้วกัน
No objections then? Good.
ไม่มีอะไรถามต่อใช่
Go now, before they meet,
ไหมโอเคดีมาก
and report back to me with whatever you learn.
ไปซะ โอเค หลังจากนี้จะต้องไปจับตาดูไอ้ตัวตลกนั่นนะแต่ก่อนอื่นเลยอะ
Go. Quickly, hide in the coffin before Cicero and the traitor meet.
เราต้องรายงาน quest เก่าก่อน อยู่ตรงนั้นเหรอ ได้กำลังไป ชึบปึ๊บโอเค
Need something?
เบทริดตายแล้ว
Of course she is.
อ่าฮะ
I hear the mining business is extreme. I could do this all day.
โอ เคนี่คือค่าตอบแทน
Here's your payment.
ได้เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ เยอะน่าจะเยอะอยู่นะหู750เยอะจริงๆด้วยฮะเยอะมาก 750โอเคล่าให้สนุก
Happy hunting.
ตอนนี้เราก็ทำมาประมาณพอสมควรแล้วฮะตอนนี้ก็คือเริ่มช่วงเริ่มต้นของ Dark Brotherhood ก็จบลงไปแล้วก็โอเคฮะสำหรับ part นี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ